นับตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกาการจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2549 จนกระทั่งปี 2565 สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติได้ก้าวสู่ปีที่ 16 หากเปรียบเป็นคน คนคนนี้ถือเป็นวัยรุ่นที่ร่างกายแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญา พร้อมทำงานที่เป็นประโยชน์อย่างไม่หยุดยั้ง หากมองย้อนกลับไปนับตั้งแต่วันแรกจนถึงปีที่ 16 นี้สามารถแบ่งการทำงานออกเป็น 3 ช่วงสำคัญ ยุคก่อร่างสร้างองค์กร หลังจากสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติได้รับโอนภารกิจงาน บุคลากร และทรัพย์สินต่างๆ มาจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ผู้บริหารชุดแรกได้ดำเนินการจัดทำโครงสร้างองค์กร กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ให้สอดคล้องกับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยภารกิจสำคัญคือการเดินเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัย การวิจัยและพัฒนา โดยมุ่งเน้นผลงานวิจัยที่สามารถนำไปต่อยอด การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ได้ในอนาคต ดังจะเห็นได้จากผลงานวิจัยยุคแรกๆ ได้แก่ ผลงานวิจัยเทคโนโลยีนิวเคลียร์กับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพันธุ์บัวพันธุ์ใหม่ของโลก การจัดการแมลงวันผลไม้ การวิจัยผงไหมเพื่อใช้ประโยชน์ด้านเวชสำอาง ยุคการจัดการการสร้างมาตรฐาน เมื่อการทำงานเริ่มเข้าที่เข้าทาง สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ จึงเริ่มนโยบายที่ชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะการสร้างโจทย์วิจัย ให้สามารถนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปใช้ในการแก้ปัญหาให้ภาคเกษตร อุตสาหกรรม การแพทย์ และสาธารณสุขได้ และเริ่มต้นการสร้างมาตรฐานคุณภาพให้กับองค์กร จนสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ ได้รับมาตรฐาน ISO 9001 และพัฒนางานบริการให้มีความหลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ และยกระดับห้องปฏิบัติการให้มีมาตรฐานสากล เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ และลดผลกระทบจากการกีดกันทางการค้า อาทิ การบริการฉายแสงรังสีผลไม้เพื่อการส่งออก การให้บริการตรวจวัดปริมาณรังสีสินค้าส่งออก พร้อมออกใบรับรอง การให้บริการเภสัชภัณฑ์รังสี เพื่อรักษามะเร็งและเนื้องอก การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมภาคการเกษตร การพัฒนาห้องปฏิบัติการจนได้รับมาตรฐานสากล อาทิ ห้องปฏิบัติการการทดสอบและสอบเทียบ ห้องปฏิบัติการด้านชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสิ้นจำนวน 10 ห้องปฏิบัติการ ยุคการพัฒนาต่อยอด ในช่วง 5 ปีย้อนหลัง สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ มุ่งยกระดับองค์กรให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ทั้งการพัฒนาผลงานวิจัย การขยายงานบริการให้มีความหลากหลาย ตอบโจทย์ความต้องการทั้งในและต่างประเทศ การพัฒนามาตรฐานห้องปฏิบัติการ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ อาทิ ห้องปฏิบัติการไอโซโทปไฮโดรโลจี ห้องปฏิบัติการการทำหมันแมลงวันผลไม้ด้วยรังสี การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรทั้งในและต่างประเทศมากกว่า 40 องค์กร พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเครื่องมือนิวเคลียร์เพื่อรองรับการใช้ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อาทิ ศูนย์ฉายรังสีอาหารและผลิตผลทางการเกษตร โดยรังสีอิเล็กตรอนและเอ็กซเรย์ ศูนย์ไซโคลตรอนเพื่อผลิตสารเภสัชรังสี ห้องปฏิบัติการโทคาแมกเพื่อการศึกษาวิจัยด้านพลาสมาและฟิวชั่น การพัฒนาเครื่องเอ็กซเรย์สำหรับอุตสาหกรรม การพัฒนาเครื่องวัดรังสีระบบดิจิตอลสำหรับโรงพยาบาลและโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งยังส่งเสริมให้นำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปใช้ในการสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ภายใต้โครงการพัฒนาอาหารพื้นถิ่นด้วยการฉายรังสี ด้วยวิสัยทัศน์ของการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในอาเซียน สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน จึงตั้งเป้าในการพัฒนา ยกระดับ และขยายเครือข่าย ผลงานวิจัยและการบริการให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ตลอดจนการปรับเปลี่ยนองค์กรให้ทันสมัย พร้อมก้าวทันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในอนาคต สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติเชื่อว่าเทคโนโลยีนิวเคลียร์จะเป็นเทคโนโลยีทางเลือกที่จะยังประโยชน์แก่ประเทศในการยกระดับคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ สังคม ตลอดจนเป็นเครื่องมือในการเพิ่มโอกาสทางการส่งออกสินค้าไทยไปทั่วโลกได้อย่างไร้ขีดจำกัด